สวัสดีตอนเช้าค่ะ เช้านี้เราออกมาทานอาหารเช้าที่ริมหาดจอมเทียน ร้านค้าเป็นร้านอาหารอิตาลีตั้งอยู่ที่จอมเทียนซอยเจ็ด หน้าปากซอยเลยจ้า
เรายังอยู่ที่บางละมุง วันนี้ก่อนเดินทางกลับ เราก็เช็คอุณหภูมินะคะ ลบสิบแปด หนาวมาก เป็นช่วงที่หนาวมาก ส่วนเมืองไทยตอนนี้ <sighs> ร้อนมากแม่
คุณสามีก็ยังคงเป็น American breakfast ค่ะ อาหารเช้าแบบฝรั่งเขาแหละ เริ่มต้นด้วยกาแฟดำไปเลยนะ ส่วนเราคือข้าวผัดกุ้งค่ะ อาหารอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
มารอบนี้ก็เจอท้องเสียไปสองรอบค่ะทุกคน เดาว่าเป็นพวกน้ำจิ้มต่างๆแน่นอนเลยค่ะ เดาอีกแล้วจ้า ก็ระวังที่สุดแล้วนะคะ แต่ก็นั่นแหละตามนั้น นั่งทานอาหารร้านอาหารอยู่ริมหาดชมวิวต้นมะพร้าว และทะเลหาดจอมเทียนค่ะ เมนูอาหารเช้าของเราสองคนค่ะ
เมนูของคุณสามีมาแล้วค่ะ
In the picture so big. Jag tror det är stor. Vi kan snacka Sven, de förstår ikke.
นั่งพูดถึงไส้กรอกในจานอาหารคุณสามี ในรูปคิดว่าเป็นไส้กรอกเยอรมันชิ้นใหญ่ค่ะ ปรากฏว่าเท่านิ้วก้อยจ้า ก็เลยขำนิดหน่อย แต่สามีบอกว่าเธออันนี้แหละ แค่นี้ก็อิ่มแล้ว ถ้าอันใหญ่คงกินไม่หมดแน่นอน ส่วนเราเลือกกินเป็นข้าวผัดกุ้ง หวังว่าจะไม่ท้องเสียนะคะ เวลากินก็ต้องบีบมะนาวแบบนี้ ข้าวผัดกุ้งถึงจะอร่อยจ้าเหมือนหิวกันเลยนะคะ ตั้งหน้าตั้งตากินกันน่าดูจ้า ก็อร่อยเมนูใคร เมนูคนนั้นไปค่ะ สามีกินอาหารเช้าแบบฝรั่ง ของเราเป็นข้าวผัดกุ้งแบบไทยจ้า เห็นเรืออยู่ข้างหน้าวิ่งมาถ่ายรูปให้ทุกคนได้ชมค่ะ ยังกับเรือโจรสลัดเนี่ย เหมือนหนังเรื่อง The Caribbean เลยนะคะ มาทำอะไรกันบุกมาทำไมที่หาดจอมเทียน ใครรู้ก็แชร์ประสบการณ์มานะคะ หลังจากกินอาหารเช้าเราก็เดินชมวิวไปเรื่อยๆที่ริมหาด สามีว่าจะมาว่ายน้ำ เราก็แบกชุดว่ายน้ำมาให้สรุปว่าไม่ได้เล่นอยู่ดีค่ะ ก็ถึงเวลาหิวอีกครั้ง เรากลับมาที่ร้านที่เราทานอาหารเมื่อเช้าค่ะ เพราะว่าพิซซ่าน่ากินมาก คุณสามีได้คุยกับเชฟแล้วรู้สึกถูกใจ เลยอยากจะมาชิมพิซซ่าที่ร้านนี้ ชื่อว่าร้าน Little Brother Pizzeria อยู่ที่จอมเทียนซอยเจ็ดนะคะ อยู่หน้าปากซอยเลยค่ะ เมนูแรกมาแล้วเป็นสลัดซีซ่าสลัดนะคะ ชีสและหมูที่ใส่อร่อยมากๆเลยค่ะ
มาแล้วเหรอ ว้าว ขอบคุณค่ะ
พิซซ่ามาเสิร์ฟแล้วค่ะ เตาอบจะอยู่หน้าร้านเลย
Real Italian pizza.
หอม อร่อยมาก พอเราได้ชิมนะคะ ต่างคนต่างพูดพร้อมกันกับคุณสามีว่า
Kanske här.
อร่อยมาก
โอ้ อืม Never eat this taste before. อืม อืม อร่อยมาก ทุกคนอร่อยมาก ไม่เคยกินพิซซ่า อืม สามีบอกว่า Original พิซซ่า อืม อร่อยมาก Recommend everyone Italian pizza
Mm.
in Jomtien seven uh, close the beach. So good.
Little Brother Pizzeria.
อ๋อ โอเค
พิซซ่าแป้งบางๆ หน้าแน่นๆ หอมชีส และรสชาติของชีสคืออร่อยมากค่ะ อร่อยก็ต้องบอกต่อเลยนะคะ เผื่อใครจะตามมา หาดจอมเทียน ซอยเจ็ด ร้านอยู่หน้าปากซอยเลยค่ะ ชื่อร้าน Little Brother Pizzeria
สวยมากแม่ อาหารอร่อยมากด้วยนะคะ
The best dinner
No problem, anzi, thank you.
is is no problem. She earn much money in, in YouTube.
Thank you very much.
She are YouTuber.
<laughs>
Ah, good. I'm Simon, pizza man for thirty years.
I re Yeah.
Mm.
You can you can speak Italian.
Ah, posso parlare italiano ora, che bene.
Yeah.
Faccio le pizze da trenta anni, quindi qualcosa ho imparato, dai.
Oh,
Mi piace fare le pizze. Ciao.
ciao.
Yeah.
เชฟน่ารักมาก อาหาร อร่อยจริงๆ
Wait when he take out the pizza also.
โอเค
ร้านนี้คุณสามีของดิฉันแนะนำทุกคนเลยนะคะ และไปยืนคุยกับเชฟแล้ว ขออนุญาตถ่ายทำคลิปเพื่อมาประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนเห็น เชฟบอกว่ามีประสบการณ์การทำพิซซ่ามาสามสิบ
เสร็จแล้วทุกคน
กว่าปีแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นรับรองความอร่อยที่นี่
ว้า ว
จากคอมเมนต์คลิปแนะนำหลายๆคนบอกว่าเคยมากินจริงและอร่อยจริงนะคะ ใครมาจอมเทียนก็อย่าลืม อยู่หน้าจอมเทียนซอย
ว้าว
เจ็ดเลยค่ะ
Thank you chef ว้าว น่ารักมาก For two three day can write Italian pizza จอมเทียนซอยเจ็ด You will show my clip. I'm popular on YouTube.
Oh, good. You have a channel YouTube?
Yes, my name is Madame Sweden. Can show the clip.
Ah, okay. Channel is Madame Sweden?
Yes.
Okay.
ขอบคุณค่ะ
Because now is okay.
เวลาออเดอร์พิซซ่านะคะ รอไม่เกิน ห้า นาทีค่ะทุกคน
Yes.
ดีมาก
Wood and gas. For maintenance, maintenance,
สี่ถึงห้า นาทีก็จะได้กินแล้ว แนะนำแนะนำจอมเทียนซอยเจ็ดนะคะ กำลังเดินไปหาต้อหลาพาเพลินนะคะ มาอยู่ที่นี่ <laughs> ต่างคนต่างอยู่นะทุกคน เพราะว่าพี่ต้อเขามีบ้าน ตอนนี้กำลังเดินไปหาทักทาย แล้วเขาอะชอบออกจากบ้านสาย แม้แต่การไปเก็บเห็ด อันนี้นินทาเพื่อนก่อน เขาเป็นคนชอบชิลๆ <laughs> เอ่อ เวลาเก็บเห็ดไม่ชิล แต่ว่าเวลาออกจากบ้านเขาจะชิลนะคะ ส่วนตัววันเองน่ะเป็นคนชอบออกจากบ้านตอนเช้า แม้แต่มาพักร้อน วันก็ชอบออกจากบ้าน อ๋อ ได้อ่ะ Hotel ได้อ่ะ Hitte Silver Sand Villa แม้แต่การมาพักร้อนพวกวันก็ชอบออกเช้าๆค่ะ ตอนนี้วันกินอิ่มแล้วจะกลับบ้านไปนอนแล้วนะคะ ส่วนพี่ต้อเพิ่งมาจ้า อยู่แถวนี้แหละทุกคน De sitter i Norwegian flag. De er svensk. น่าจะอยู่เต็นท์ธงชาตินอร์เวย์เนี่ยแหละ
ถึงเมื่อกี้นี่เอง
มาเจอแล้วจ้า ต้อหลาพาเพลินสวีเดน เราจะกลับแล้วเพิ่งมาเจอกันนะคะ
เพิ่งมาถึงต้อเพิ่งมาถึง
ลูกสาวพี่ต้อมาวันไหนพรุ่งนี้บอก
พรุ่งนี้ตอนนี้กำลังขึ้นเครื่องอยู่
อ๋อ เราให้น้องมานี่ยังไง
ก็มาเอง
อ๋อ โอเค ส่งพี่โตกลับไปหาครอบครัวแล้วนะคะ เขาก็จะมีครอบครัวมาหา นี่ชมบรรยากาศหาดจอมเทียน ส่วนเราสองคนขอกลับบ้านไปพักแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสอง <laughs> ปกติ ประมาณสักเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองประมาณนี้แหละ เราจะเข้าบ้านกันนะคะ ร้อนมาก สายมาเที่ยวทะเลแต่นอนอยู่ห้องอย่างเดียวจ้า
แดดเมืองไทยก็ร้อนมากจริงๆค่ะ เราอยู่นอกบ้านไม่เกิน สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง วันนี้อยู่ประมาณบ่ายโมง เพราะว่าเอาผ้ามาซักด้วยนะคะทุกคน ก็ไม่ไหวจริงๆค่ะ เก็บบรรยากาศ ช่วงเสาร์อาทิตย์น่าจะมีการแข่งเรือใบที่นี่นะคะ วันนี้เห็นมีการซ้อมมีการเตรียมการอะไรใหญ่โตเลยค่ะ ก็ใครชอบสายกีฬากลางแจ้งก็มาชมกันนะคะ ส่วนเราไปแล้วจ้า สองคนลุงกับป้า ไม่ไหวค่ะ ร้อน ขอไปพักก่อน แล้วเดี๋ยวตอนเย็นว่ากันอีกทีนะคะ ว่าจะไปไหนยังไง แต่ขอบอกเลยว่าตอนนี้ที่จอมเทียนร้อนมากจ้า หลังจากที่พักกันจนร่างกายหายเหนื่อยล้ากันแล้วนะคะ เริ่มหิวค่ะ ก็โทรสั่งแกร็บเลยค่ะ บอกคุณสามีว่าออกไปข้างนอกไม่ไหวแล้วนะเธอ ประมาณสัก สี่ห้าโมงเย็น แล้วก็ดิฉันยังมีอาการแพ้อาหารท้องเสียอยู่นะคะ
อื
เลือกกินอาหารที่คิดว่าจะไม่ทำให้ท้องเสียหนักค่ะ
ม
ก็จะเป็นอันนี้ของเมนูคุณสามีเป็นไก่ทอดนะคะ
Og äta så in det. Hä? Vad tänker? Ta ut ja?
Nej.
Okej. Jag tror det är, det är bra.
Åh.
Sup.
Nej.
Okej, jag kan äta.
Mm. Det vet jag väl.
Varsågod.
I know you can eat soup.
Oracana.
Mm.
Vänta.
ตอนนี้มีเพื่อนคนไทยหลายคนที่สามีรู้จัก เขาไม่ได้เดินทางกลับเมืองไทยนะคะ คุณสามีเลยบอกเธอ ถ่ายรูปไปยั่วเพื่อนเธอสิ นี่มีคิดถึงเพื่อนที่โอเรียงบ้านของเราด้วยนะคะ
Take a picture.
When you sit?
Mm.
Okay.
ดูวิธีการแกะถุงน้ำจิ้มมาดามบ้านนาค่ะ คือกำลังหิวมาก สามีถามว่าน้ำละเธอ เขาเห็นแบบเราไม่รอเปิดน้ำซอสน้ำจิ้มเลยค่ะ ใช้ปากกัด เขาเลยบอกเธอหิวมาก กินไป เดี๋ยวฉันไปหยิบเอง ถุงน้ำจิ้ม ถุงแกงเมืองไทยก็ต้องกัดเปิดด้วยวิธีนี้ละจ้า ให้มา มานั่งแกะหนังยาง วันนี้ไม่น่าจะได้กินนะคะ เก็บภาพอาหารไว้ให้ทุกคนได้ชมค่ะ เมนูของคุณสามีเป็นไก่ทอดกับไข่ดาว ของเราเป็นสองเมนูผสม ข้าวหมูแดงและข้าวมันไก่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
อืม You sure you don't need soup?
I don't know.
Yeah. Try first because they are together with this.
พร้อมกับบอกว่าให้นั่งกินไปเลยค่ะเพราะว่าเวลาหิวแล้ว
Good. Mm.
ภรรยาจะนิสัยไม่ดีนะคะ
Chicken soup.
จะอารมณ์เสียจ้า คุณสามีก็เลยเสิร์ฟเราวันนี้ นี่แหละค่ะชีวิตง่ายๆของเราสองคนก็เก็บมาลงท้ายคลิป ให้ทุกคนได้รับชมนะคะ อีกหนึ่งวันเราก็จะบินกลับไปทำงานต่อแล้วค่ะทุกคน พอไปถึงก็พัก
Mm.
แค่หนึ่งวัน
Where you buy it? Where you buy it?
วันที่สองก็ทำงานเลยค่ะ
จอมเทียนนาย
ช่วงนี้ก็ต้องระวังท้อง กลัวจะ ท้องเสียอีกค่ะ
On Grab, Grab have everything.
ก็เลยเลือกกินอาหารที่
Steak too, but this is easy.
มีรสจัดไม่มากนักนะคะ
This is two hundred.
แต่ก็วันนี้ก็กินน้ำจิ้มไก่ก็รู้สึก
If we go out, not two hundred.
ไม่ค่อยดีค่ะ กินไปนิดหน่อย
And my is
Hmm?
two hundred together.
Yeah, but I give for Grab twenty baht. Hmm. But we don't need to give to them too, but they will have so low price.
สามีถาม วิธีสั่งอาหารนะคะ
twenty baht or one baht, but
ก็เลยบอกว่าสั่ง
they will drive whole day.
Grab Food แล้วก็ให้ทิปน้องไป
They get one thousand baht.
ยี่สิบบาทค่ะ บอกว่าน้องได้ค่า
Drive.
บริการ น้อยมาก
This the name is Grab Food.
นี่ก็คือมื้อเย็นของเราค่ะทุกคน ก็ขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนทุกท่านมากนะคะ สวัสดีค่ะ